24 ชั่วโมงในเกมวายร้ายสุดน่ารัก Supervillain Wanted เป็นเกมแนว idle ที่เล่นง่ายมากๆ เราสามารถเปิด auto ทิ้งไว้ หรือเวลาในตอนที่เราออฟไลน์ไม่ได้เล่นเนี่ย ก็สามารถที่จะกลับมารับรางวัลและก็ค่าประสบการณ์ได้ จุดเด่นของเกมนี้เลยก็คือ ผู้เล่นเนี่ยสามารถสะสมตัวละครได้หลากหลายมากๆฮะ และก็มี skill ของตัวละครเนี่ยมากมาย สามารถจัดทีมตามสไตล์ combo ของตัวเอง เช่นสายโจมตี สาย counter attack สายทำ combo ก็มี เพื่อนำทีมไปลง dungeon และผจญภัย หรือบุกตะลุยด่านใหม่ๆไปเรื่อยๆ เพื่อทำระดับ ranking แข่งขันกันและก็ชิงรางวัลมากมาย เมื่อเริ่มเกมมาปุ๊บนะฮะ คุณเป็นเด็กฝึกงาน ฉันเป็นเจ้านาย คุณรู้ไหมว่าคุณจะได้รับการยอมรับเมื่อคุณทำตามที่ฉันสั่ง นั่นแหละฮะ ตัวเราก็จะเข้าสู่สถานะเด็กฝึกงานทันที ซึ่งในเกมนี้นะฮะ เราจะต้องสะสมตัวละครต่างๆ เพื่อเก็บค่าประสบการณ์ ต่อสู้ผ่านด่าน stage ในเกมไปเรื่อยๆ เพื่อสะสมอุปกรณ์ใหม่ๆมาสวมใส่ให้กับตัวเรา และตามหาวัตถุดิบมาอัญเชิญตัวละครเทพๆนั่นเอง และตัวเราที่เป็นเด็กฝึกงาน ก็เกิดมาพร้อมกับ skill ปืนใหญ่ที่สามารถกดแค่คลิกเดียวทำลายอีกฝั่งราบเป็นหน้ากอง และนี่ก็จะเป็นการฝึกฝนตัวละครหลักของเรานะฮะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถนำเงินในเกมเนี่ยมาอัพค่า status ของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นค่า HP ATK หรือว่าค่า Defense ก็จะทำให้ตัวเรามันเก่งขึ้นนั่นเองและนอกจากจะอัพ status ได้แล้วใช่ไหมคุณผู้ชมยังสามารถพัฒนาตัวละครของเราเนี่ยให้ขึ้นมาเป็น tier ที่สูงกว่าเดิม อย่างเช่นตอนนี้ที่เราอยู่ tier 1นะครับเราสามารถพัฒนาให้ขึ้นไป tier 2ได้ ซึ่งถ้าขึ้น tier 2ตัวละครเราก็จะเก่งขึ้น และซึ่งตัวเกมก็จะมีหลาย tier มากๆฮะนี่ดูมีเยอะจริงๆ tier 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 34และสำหรับ tier ที่ 14 ขึ้นไปนะคุณผู้ชม เราจะสามารถเลือกเปลี่ยนอาชีพได้ตามสายที่เราอยากได้ได้เลยนะฮะมีทั้งธาตุแสงมืดน้ำไฟไม้ซึ่ง skill มันก็จะแตกต่างกันด้วยนะและดูแต่ละสายอย่างเท่แล้วนี่ฮะเล่นมาไม่นาน เราก็สามารถขึ้นเป็น tier 2ได้ กลายเป็นผู้ฝึกงาน tier 2แล้วเราก็ปลดระบบใหม่ครับคุณผู้ชม ซึ่งเจ้าสิ่งนี้นะครับเรียกว่าแบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่ก็จะ drop จากการตี monster ในเกม หรือไม่ก็ได้รับจาก quest ด้านล่างซ้ายมือ และซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยเราก็จะนำมาใช้สำหรับเครื่องพิมพ์อุปกรณ์ ซึ่งจะสามารถสร้างอุปกรณ์ใหม่ๆ ของสวมใส่ให้กับตัวเราเองได้ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธชุดเกราะหรือว่าเครื่องประดับต่างๆ เห็นไหมคุณผู้ชมสร้างได้แบบรัวๆเลย แล้วก็เครื่องพิมพ์อุปกรณ์เกมนี้ก็จะมีเลเวลด้วย ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถอัพเลเวลเครื่องพิมพ์ได้ มันก็จะ drop ของดีขึ้นหายากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ผ่านไปไม่นานผมก็ปลดล็อก dungeon แล้ว ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น dungeon ประจำวันนะฮะ มันก็จะมีทั้งหมดอยู่ 5 ประเภท 1 dungeon gold 2 dungeon เก็บเหรียญ 3 dungeon แบตเตอรี่ 4 dungeon ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวละคร และก็ 5สำหรับ dungeon booster เร่งเวลา ซึ่งถ้าเราเคยต่อสู้ชนะ dungeon นั้นไปแล้วเนี่ย มันก็จะสามารถผ่านด่านเข้าไปสูงขึ้น monster ก็จะเก่งขึ้น และของรางวัลก็จะมากขึ้นตามไปด้วย แล้วเมื่อเราไปลง dungeon มาเสร็จผมก็มาอัพตัวละครอยู่นิดๆหน่อยๆและตอนนี้ครับเราก็ขึ้นไป tier 3ได้แล้วคุณผู้ชม บอกเลยว่า easy มากๆ เกมเล่นไม่ยากอย่างที่คิดฮะ แถมระบบไม่ซับซ้อนอีกด้วย แล้วเมื่อเราขึ้น tier 3เสร็จ โอ้โห นี่มันสวรรค์บนดินชัดๆ เราสามารถกดอัตโนมัติ skill ได้แล้วเขาว่าจะสะดวกสบาย และก็ผ่านไปอีกไม่นาน เครื่องพิมพ์ของเรานะครับก็สามารถอัปเกรดเป็นเลเวล2ได้แล้ว ซึ่งการฟาร์มเลเวลเครื่องพิมพ์เนี่ยนะคุณผู้ชม จะสามารถฟาร์มได้จากการตี monster หรือว่าการย่อยอุปกรณ์เนี่ยก็สามารถฟาร์มได้เหมือนกัน และก็ได้เวลาอัพเครื่องพิมพ์เป็นขั้น2กันเลย ซึ่งในเลเวล2นี้เราก็มีโอกาสได้ระดับสีเขียว 10% ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆ จากนั้นนะครับเราก็กดแบตเตอรี่เพื่อที่จะฟาร์มเครื่องพิมพ์ไป และมันก็จะได้เสร็จ quest ด้วยนะคุณผู้ชม และ quest ที่ผมต้องไปทำตอนนี้เลยก็คือการลง dungeon หาเหรียญฮะ ซึ่ง dungeon ที่2นี่มันจะ drop เหรียญอันนี้ ซึ่งเหรียญอันนี้ได้ใช้ในการพัฒนาตัวละคร หรือว่าขึ้น tier ตัวละครนั่นเอง นี่เลยฮะคุณผู้ชมเมื่อฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถขึ้น tier 4ได้แบบชิวๆนะตอนนี้ แล้วเมื่อขึ้น tier 4ชุดของเราก็เปลี่ยนด้วย เป็นไงเท่ขึ้นไหมแล้วก็มาถึงระบบการอัญเชิญหรือว่าสุ่มกาชาของเกมนี้ ที่เราจะต้องใช้การปรุงอาหาร เพื่อทำการอัญเชิญเหล่าวายร้ายมาเข้าสู่ทีม เราได้ระดับสีเขียวมา 3 ตัว ซึ่งถ้าคุณผู้ชมอยากอัญเชิญได้ตัวดีๆเนี่ยก็สามารถ up level การปรุงอาหารได้ฮะ ซึ่งการ up level ก็ไม่ยาก แค่เราสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นการ up level แล้วเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีโอกาสออกสีฟ้า และถ้ารับเพิ่มไปอีกเนี่ยมันก็มีโอกาสออกเป็นสีม่วงสีทองเลยนะคุณผู้ชมโคตรจะดี และเมื่อเราได้เหล่าน้องๆ villain มา เราก็สามารถจัดทีมแนวน้องๆเข้ามาได้ ซึ่งเราเนี่ยสามารถใส่ villain ได้สูงสุดนะครับ6ตัวละคร และเมื่อใส่เหล่า villain เข้ามา เขาก็จะมาช่วยเราต่อสู้แบบนี้เลย และวิธีการสุ่มกาชาเพิ่มก็ให้เราไปกดที่ค้นหาส่วนผสม และเมื่อส่วนผสมของเราครบ เราก็จะกดสุ่มกาชาได้เพิ่มมาแบบนี้เลย แล้วนี่เลยคุณผู้ชมผมก็จะมาทำการนะครับเติมแพ็คต้อนรับ villain ครั้งแรกอิซาเบลล่าซึ่งเป็นธาตุน้ำด้วย ความแรงระดับสีม่วงถือว่าเป็นตัวที่เล่นในต้นเกมยาวๆเลยนะครับตัวนี้ดู skill ของน้องยิงกระสุนความเร็วสูงที่สร้างความเสียหาย 583% โคตรจะแรงโคตรจะเยอะแถมให้กับศัตรู 5 ตัวด้วย และเมื่อคุณผู้ชม up level น้องนะครับไปเลเวล3ก็ใช้โบนัส attack speed เพิ่ม ซึ่งวิธีเพิ่มเลเวลตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องสุ่มได้ตัวน้องซ้ำนะครับถึงจะได้เสียน้องมาเพิ่มเลเวลและดูน้องชาร์จยิงและตีโอ้โหโคตรจะแรงทีเดียวคือหายหมดเลยทุกตัว พลังของน้อง villain ตัวนี้มันสุดยอดจริงๆ หลังจากนั้นนะฮะผมก็จะทำการนั่งย่อยอุปกรณ์เมื่อครบ 40เราก็จะขึ้น tier 5 ได้เอาละครับคุณผู้ชมครบ 40 แล้ว เมื่อครบแล้วจะรออะไรก็ขึ้น tier 5 กันไปเลย แล้วเมื่อเราขึ้น tier 5โอ้โหโคตรจะดีอีกแล้ว สามารถปล่อย auto เครื่องพิมพ์ได้แล้วฮะอันนี้ก็คือสวรรค์ของแท้เลยนะเพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งย่อยเองปล่อยให้มันหาของอัตโนมัติย่อยอัตโนมัติได้เลย แล้วก็พร้อมกับปลดล็อกสารานุกรมที่เมื่อเรานะครับสะสมตัวละครต่างๆตามเงื่อนไข เราก็จะเข้าไปรับเพชรฟรีได้แบบนี้และการที่เราปลดขึ้น tier 5มา เราก็สามารถใส่น้อง villain ได้หนึ่งตัวแล้วฮะและซึ่งการ auto ของเครื่องสร้างพิมพ์มันยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคุณผู้ชม เราสามารถเลือกเกรดอุปกรณ์ได้ครับว่าจะให้มัน auto เอาระดับไหนสร้างทีละ2ชิ้นก็ได้ แต่ว่าต้องอัปเกรดถึงเลเวล4ซึ่งตอนนี้เราเพิ่งจะ2เอง แต่จากนั้นอีกสักพักหนึ่งนะฮะผมก็ได้ทำการอัปเกรดเครื่องพิมพ์อุปกรณ์กลายเป็นเลเวล3ครับนี่มีโอกาสออกระดับ rare ขึ้นมาแล้ว 1%แล้วก็ปล่อยฟาร์มไปไม่นานฮะอุปกรณ์สีฟ้าชิ้นแรกเราก็ได้มาแล้ว เป็นถุงมือนั่นเองครับคุณผู้ชม ตัดภาพกันมาอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เราก็เลเวล26 พร้อมที่จะขึ้น tier 7กันแล้วนะคุณผู้ชม และจะรออะไรก็ขึ้น tier 7กันไปเลยโอ้โหคุณผู้ชมแต่ tier 8เนี่ยค่อนข้างใช้เวลานานเลยนะครับเอาละก็ได้เวลาฟาร์มกันต่อและในระหว่างที่เรากำลังฟาร์มขึ้น tier 8กันอยู่ตัวเกมนะครับก็จะมีระบบสัตว์เลี้ยงหรือที่เรียกว่า sidekick ซึ่งเราก็สามารถใส่สัตว์เลี้ยงได้ทั้งหมดนะครับ6ตัวในทีม แล้วที่ได้รับสัตว์เลี้ยงก็จะมี 2 แบบก็คือ ได้จากการสำรวจแผนที่โลก หรือที่เรากำลังตีอยู่นี่เลยฮะคุณผู้ชม ซึ่งถ้าคุณผู้ชมได้ drop จากแผนที่โลกใช่ไหมมันจะไม่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้แล้วดูเปอร์เซ็นต์ที่ผมได้สิ 40% แต่เจ้าสัตว์เลี้ยงมันยังไม่ออก แต่เรามีโอกาสตีอีกหนึ่งทีครับคุณผู้ชมไปลุยเฮ้ยอีกหนึ่งที 40% ก็ไม่ออก ถือว่าดวงผมไม่ดีเลย ซึ่งถ้าคุณผู้ชมดวงไม่ดีแบบผมเนี่ยก็สามารถได้รับสัตว์เลี้ยงหนึ่งวิธีเลยก็คือ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถสุ่มสัตว์เลี้ยงได้จากการซื้อแคปซูลบนหน้าเว็บไซต์นี้ที่ผมแปะไว้ให้ตรง description ด้วยวิธีนี้นะฮะคุณผู้ชมก็สามารถได้ลุ้นรับสัตว์เลี้ยงในระดับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Legendary Epic Rare Uncommon และก็ Common นะฮะสัตว์เลี้ยงที่ได้รับจากตรงนี้ก็จะมีคุณสมบัติเป็น NFT ด้วย สามารถซื้อขายและก็แลกเปลี่ยนได้ และก็ยังสามารถนำไปฟิวชั่นเพื่อลุ้นรับสัตว์เลี้ยงในระดับที่สูงขึ้นอีกด้วย และตอนนี้ฮะคุณผู้ชมเราก็ใช้เวลาฟาร์มมาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยเลเวลเรา32 แล้ว และก็สามารถทำเครื่องพิมพ์เนี่ยขึ้นไปถึงเลเวล4ได้แล้วครับ มีโอกาสตอบแบบ rare เนี่ย5%นะครับเพิ่มไปอีก 4%เลย และจะรอไหนก็ยกระดับกันไปเลยดิ นี่เพิ่มเป็น 5%แล้วฮะ และแถมเมื่อเราทำเครื่องพิมพ์ของเราเนี่ยครับเป็นเลเวล4ได้แล้ว เราสามารถสุ่มได้ทีละ2ครั้งเลย โอ้โหอันนี้โคตรแจ่มเลยนะ สุ่มทีละ2ครั้งกันไปเลยทีเดียว แล้วก็ตัดภาพมาอีกทีนึงครับ ตอนนี้เราฟาร์มจนเลเวล37 แล้วนะคุณผู้ชม และผมก็ไปเห็นนี่เลย แพ็คเติม 35 บาทครับ ที่เราจะได้ทั้งเหรียญทองแล้วก็ได้เพชรก็ไปกันเลยละดิ แล้วเมื่อเราเติมแพ็คนี้เสร็จนะฮะคุณผู้ชมก็ดูนี่ สามารถทำขึ้น tier 8ได้เลยฮะ เพราะว่ามันขาดเหรียญทองแค่อย่างเดียวเองไง และผมก็เปลี่ยนตัวละครเป็นผู้หญิงมาแล้วด้วย และต่อไปเราก็จะไปขึ้น tier 9กัน ไปฟาร์มกันต่อ และในที่สุดเลยครับเราก็ฟาร์มมาจนถึงเวล40 แล้วครับตอนนี้เงื่อนไขเราพร้อมทุกอย่างแล้วและเมื่อมันขาดอันนี้ก็ไม่ยากใช่ไหมคุณผู้ชมก็รู้ว่าผมจะต้องทำอะไรแพ็คเดิมเลยครับ35 บาท เพื่อที่เราจะขึ้น tier 9กันยังไงล่ะ อยาก tier 9ในวันแรกก็ต้องลงทุนกันหน่อย และนี่ก็คือการขึ้น tier 10ครับคุณผู้ชมต้องใช้เหรียญเพิ่มอีกแล้ว และต่อให้เราเติมอีก35 บาทแล้วก็ได้ไม่ครบแล้วนะตอนนี้เท่ากับว่าเราน่าจะติดอยู่ที่ tier 9ครับคุณผู้ชมโอ้ถ้าขึ้น tier 10ได้ในเท่เลยนะเพราะตัวละครเรามันจะเปลี่ยนชุดด้วยนะฮะใน tier 10และจากนั้นนะครับผมก็ไปติดตั้งเหล่า villain แต่ที่น่าเจ็บใจเลยก็คือ ID นี้นะครับยังไม่มีตัวละครที่เป็นสัตว์เลี้ยงเลยแล้วเมื่อเราขึ้น tier 9มาใช่ไหมคุณผู้ชมก็ปลดล็อกอันนี้ครับการแข่งขันพลังต่อสู้ ซึ่งก็คือการวัด damage กันนั่นเอง ก็จะมีอันดับให้คุณผู้ชมนะครับว่า damage ของเรานะครับอยู่อันดับที่เท่าไหร่ในอันดับที่ผมได้ก็คืออันดับที่ 64 และก็แน่นอนครับอย่างที่บอกว่าเกมนี้เป็นเกมแนว idle ผมก็ได้ทำการปล่อย AFK แล้วเราก็มารับรางวัลได้นะคุณผู้ชมดูนี่รางวัลที่เราได้รับตอนออฟไลน์นะครับ EXP เพิ่มมา 19,000แถมเพชรอีกเบิ่มๆเลย แต่ก็อย่างที่บอกฮะวันนี้ผมน่าจะเล่นมาถึงสุด limit แล้ว ไม่สามารถขึ้น tier 10 ได้และ 24 ชั่วโมงในเกม Supervillain Wanted เราก็จบไปที่เลเวล43 กับพลังรวมทั้งหมดนะครับ 750,000 คุณผู้ชมเล่นวันแรกกันได้เท่าไหร่ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมกันไว้ได้นะ เอาละครับคุณผู้ชมเกมนี้เนี่ยครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเกมที่เล่นเพลินมากๆ ระบบเข้าใจไม่ยากแถมเหล่าวายร้ายของเราเนี่ยน่ารักอีกด้วยนะ ก็อย่าลืมไปโหลดกันมาเล่นได้นะครับกับเกม Supervillain Wanted เปิดให้บริการแล้ววันนี้ สามารถไปดาวน์โหลดเกมได้ทั้งใน Google Play และ App Store ส่วนในวันนี้ผมโปรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อน แล้วเจอกันเมื่อเราเจอกันไปละจุ๊บจุ๊บ